สวัสดีครับ คลิปนี้ผมจะมาลองกินข้าวซอยไก่ ขนมจีนน้ำเงี้ยวเมืองเหนือมากินด้วยกันครับ ใครเข้ามาก็ฝากกดติดตามช่องท่องเที่ยวทั่วไทยเที่ยวไปตามฝันให้ด้วยนะครับ มาเมืองเหนือที่ต้องกินก็คือขนมจีนน้ำเงี้ยวครับ ร้านอิ่มแป้แม่ขจาน น้ำเงี้ยวซี่โครง ขนมจีน ขายยังไงครับ
ถ้วยละสี่สิบเจ้า
ถ้วยละสี่สิบ ก็มีน้ำเงี้ยวอย่างเดียวใช่ไหมน้ำเงี้ยวซี่โครง
มีตามรูปเลยเจ้า
มีตามลูก ข้าวซอยไก่ ผมเอาน้ำเงี้ยวซี่โครงถ้วยหนึ่งแล้วก็ข้าวซอยไก่ ซอยไก่เหรอครับ
ข้าวซอยไก่เจ้า
ครับ สองอัน ร้านน้ำเงี้ยวซี่โครงครับก่อนจะขึ้นวัดเจดีย์พระเจ้าสายที่เห็นไกลๆมาเมืองเหนือเชียงรายที่ต้องกินก็คือ น้ำเงี้ยวซี่โครงกับข้าวซอยไก่ครับที่ผมสั่ง กินไม่หมดหรอก แต่ว่า จะกิน อันนี้ก็เป็นถนนที่จะ ไปทางขวาไปอำเภอเวียงป่าเป้าครับแล้วก็ไปเชียงรายเลี้ยวซ้ายไปเชียงใหม่ครับ
ก็กลับขึ้นได้ กลับขึ้นถึงที่เลยนะ
ร้านก็จัดไว้สวยงามดีครับ อันนี้คือ ร้านน้ำเงี้ยวซี่โครง ชื่อร้านน้ำเงี้ยวซี่โครง ซี่โครง ชื่อร้านคือ <laughs> แม่ขจานครับ อิ่มแป้แม่ขจาน ร้านแต่งสวยงามมากแต่ขายไม่แพงครับจานละสี่สิบบาท ขายราคาชาวบ้าน เขาจัดร้านไว้สวยงามมากเลยก็
ได้ไหน
ร้านน่านั่งมากเลยครับ ที่ผมสั่งมาก็คือข้าวซอยไก่กับ ขนมจีนน้ำเงี้ยวซี่โครงครับ ก็ ไม่ไม่ถนัดกินโชว์เท่าไหร่ก็จะจะจะกินหน่อยหนึ่งเดี๋ยวจะชิมให้ดูว่ามันอร่อยไหม น้ำเงี้ยวของเหนือก็คือเป็นแบบอาหารเหนือ ข้าวซอยไก่นี่ ใส่กะทิก็เหมือนกับแกงมัสมั่นอะไรยังไง <laughs> ซึ่งอย่างนี้ผมเขาคงกินไม่ได้ เดี๋ยวนะผมจะกินให้ดู ทีนี้อันนี้คือเครื่องข้าวซอยไก่ครับ ก็ รสชาติอาหารคนพื้นเพที่ไหนก็อร่อยที่นั่นครับ อย่างผมกินอาหารใต้ทางใต้เขาก็บอกว่าอาหารทางใต้เขาอร่อยมาก แต่ผมกินผมก็ว่าไม่อร่อยเท่าอาหารอีสาน อันนี้ก็คือน้ำเงี้ยวกับข้าวซอยไก่นี้ เป็นอาหารขึ้นชื่อของทางภาคเหนือครับ เขาก็ว่าอร่อยมาก แต่ที่ผมกินแล้วก็ชิม ผมก็คงกินไม่ได้ <laughs> แต่ก็จะกินครับ ถ้าเมื่อผมมันไม่ถูกปากก็ไม่อร่อย แต่ของเขาอร่อย ก็น่าจะรสประมาณนี้ ผมไม่ชอบอาหารที่ใส่กะทิ ผมคนอีสานพื้นเพการกินก็คือข้าวเหนียว ที่อร่อยถูกปากก็ไม่ต้องบอกคืออะไรส้มตำน้ำตกลาบ ก็คือแกงอ่อมอาหารอีสานประมาณนั้นก็เหมือนกับการฟังเพลงครับ ผมเป็นคนอีสาน ผมก็ต้องชอบฟังหมอลำ ผมไม่ได้ชอบเพลงแบบสตริงเพลงอันนั้น แล้วทีนี้ การ เกิดของคนแต่ละที่ถิ่นฐานสิ่งแวดล้อมมันก็ผูกมัดมาอย่างนั้น ถ้าดนตรี หมดหมอลำ แบบไหนแบบนั้นครับ ชอบหมด ถ้าแบบสตริง อืม ก็ใช้คำว่าเป็นบางเพลงนะครับ อย่างเพลงเพื่อชีวิตก็มีชอบอยู่หลายเพลง ลูกทุ่งก็มีชอบอยู่หลายเพลง แต่ถ้าอย่างเพลงอีสานแนวหมอลำได้หมด ก็เหมือนการกินเลย อันนี้ก็เป็นร้านขนมจีนข้างทางจัดไว้สวยงาม ก็เป็นร้านระดับเกรดเอครับ ร้านสวยแต่งสวยงามมาก ไม่แพงครับ ถามราคาแล้ว สี่สิบบาท ข้าวซอยไก่นี้ก็สี่สิบบาทครับ ราคาปกติเลยขนมจีนทาง กรุงเทพก็จานละสี่สิบ สามสิบ สี่สิบ คือร้านเขาก็เหมือนจัดกับร้านขายคนทั่วไปแต่ประดับ ประดับร้านแบบ เหมือนกับไว้คือท่องเที่ยวเลยครับ อยากให้ดูรอบๆร้านครับที่ผมบอกว่าเขาประดับไว้ท่องเที่ยวเพราะอะไร ร้านเขาก็เหมือนจะเก๋เขามีเครื่องหมายโต๊ะ บอก บอกว่าโต๊ะไหนแล้วก็มีบิลตั้งเก็บไว้ก็คงจะ แบบว่าถ้าไม่มีโควิดหรือวันธรรมดานักท่องเที่ยวก็เข้าเยอะเหมือนกันครับถ้าเขาขายราคานี้เขาไม่ได้ชาร์จนะครับสี่สิบบาทถือว่าถูกมาก มีห้องน้ำให้เข้าฟรีด้วยพอดีผมก็อยากเข้าห้องน้ำอยู่ ก็โชคดีมากดูเขาประดับร้านนะครับ ก็สมกับเป็นเมืองท่องเที่ยวดูร้านเขา นี่ครับประดับร้านสวยงามมาก ก็มีนักท่องเที่ยวมานั่งกิน หนึ่งคน ร้านแม่ขจารครับ เดี๋ยวผมจะเดินเข้าไปจ่ายตังค์ ว่าเท่าไหร่ เท่าไหร่ครับป้า
นี่แค่หมูเจ้า
ผมไม่มี
ร้อยสามสิบเจ้า
ร้อยสามสิบ เดี๋ยวนะหนึ่ง สอง สาม
ไปเที่ยววัดม่อนพระเจ้าหลาย
สี่ ห้า หก อันนี้ให้เลยเจ็ด
เพื่อจึงพูดเลย
อันนี้ไว้หยอดตามตู้ทำบุญตามวัดครับ
อ๋อไปนะม่อนพระเจ้าหลาย
หยอดหยอดตู้นั้นนะวัดวัดที่นี่มันขึ้นยังไงนะปะ
มันมีตังขึ้นน่ะบอกคุณเหรอ
เราต้องเลี้ยวซ้ายไปก่อนไหม
เปิด จีพีเอส ได้ก็เจ้า
อ๋อกด จี พี เอส เอาใช่ไหมอ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวให้คนก็กดเงิน
อันนี้ไกลๆลูกนี่นะ
ครับ ก็ชนที่ไหนเที่ยวที่นั่น <laughs> แม่แม่กระจานเหรอครับ
เจ้า
ขนมจีนน้ำเงี้ยวครับจัดร้านสวยห้าดาวราคาชาวบ้าน อยู่ตรงทางแยก ไปเชียงใหม่กับ เวียงป่าเป้า เดี๋ยวผมจะขึ้นไปเที่ยววัดที่เห็น เจดีย์อยู่นั้น ก็มาไม่มีแผนครับชนที่ไหนผมก็เที่ยวที่นั่น เที่ยวไปเรื่อยตามสไตล์ ค่ำไหนนอนนั่น ที่ไหนสวยที่ไหนดีก็แวะ แผนวางแผนไม่มี แม่ขาจานอิ่มแป้ร้านขนมจีนเพิ่น